สวัสดีจ้าพี่น้องพาพี่น้องมาเก็บบักทั่วนะจ้า พี่น้องแล้วเบิ่งบักทั่วเฮา บักทั่วกำลังเป็นหลาย แต่ว่าก็มีบักหอยมากินจ้าพี่น้องแล้วเบิ่งพุ่น บักทั่ว บักหอยมากินเมิดพี่น้อง แล้วเบิ่งบักทั่ว กำลังเป็นหน่วยงามๆเนาะ บักหอยก็มากิน กินกัดเห็นคอนลอนแคนแลนไว้ให้เนาะพี่น้องแล้วเบิ่งผล บักทั่ว เก็บบักทั่ว นี่กระตา เก็บบักทั่วพี่น้องแล้วเบิ่งผล เก็บบักทั่วจ้า เก็บบักทั่วพี่น้องแล้วเบิ่งผล กระตามาใส่ก่อน เก็บบักทั่วจ้าพี่น้อง อันนี้ร่องนึงจ้าพี่น้องร่องนึงเก็บยังบ่หมด เก็บอีกก่อนจ้าพี่น้อง ได้มือละกระตาเฮาก็โอเคแล้วเนาะสองร่องนึงก็ได้ โอ้ คันไข่ ได้มาอีกแล้วจ้า นี่บักถั่วสองร่องเฮาพี่น้อง บักถั่วสองร่องก็สิได้ส่ำนี่จ้า มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งได้นี่จ้าพี่น้อง นี่บักถั่วสองร่องเฮา แป๊บเดียวพี่น้อง สะออนนำบ่พี่ ได้หลายหลาย ร่องละกำก็ได้เลยจ้าพี่น้อง ผลผลิตของเฮาก็ได้มาแล้วจ้า ปลูกไว้สองร่องพี่น้อง ถ้ามันบักหอยบ่มากินนี่ ได้หลายกว่านี้จ้า แต่ว่าบักหอยมันมากินจ้าพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดมันต้องค่อยสิหมดในเฮา บักหอยแหมมากิน นี่พี่น้องสิเบิ่งบักหอยนี่ นี่ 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 บักหอยซุปนี่เนาะจ้า ยามมื้อเช้านี่ เต็มอยู่นี่ ได้มาเก็บถิ่มคู่มื้อพี่น้อง ผู้ใดมีวิธีกำจัดอะ ซอยบอกมาแหน่จ้า เก็บบักถั่วก็สิบ่ได้เก็บ มันก็จะมากัดกินแล้วเบิ่งพุ้น มันก็สิกินเป็นฮูสวอเซแวจั่งซี้ให้เฮาเบิ่งเนาะจ้า เนี่ย ก็เสียดายพี่น้อง แล้วเบิ่งกินให้เฮาเก็บจั่งซี้ พุ้นนะ ลางหน่วยก็บ่ทันได้ใหญ่ มันกัดขาดเคิ่งขาดกลางไว้ให้เฮา ตาหน่าย ตาหน่าย นี่ มื้อนี้ก็ได้กะต่าหนึ่ง บักถั่วเฮา เก็บบักถั่วได้กะต่าหนึ่ง อีกจักหน่อยผักก็สิใหญ่ ก็สิได้เก็บผักอีกต่อไปเนาะจ้ะ กำลังเฮ็ดสวนผัก ผักสวนครัวของเราจ้า บักแตงก็ปลูกอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้า คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ดอกเกศบ้านนาแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ